ในการวางของต่างๆของเรานะครับ จะไปชนกับทางของลูกบ้านนะครับ หรือทางของลูกค้าของเรานั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อาจจะทำให้นะครับเกิดความเสียหาย หรืออาจทำให้สิ่งของหายได้นะครับ ก็คืออาจจะโดนขโมย หรือว่าอาจจะไม่ได้โดนขโมย หรืออาจจะหายไปเลย แบบอาจจะแบบว่าช่างเนี่ยเก็บของแบบว่าของที่มันแบบว่าเป็นขยะอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะเผลอไปเก็บ หรือว่าอาจจะแบบว่าไปทิ้งได้อะไรประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมสุขุมสอแสงทองการช่าง วันนี้เรามาอยู่กันที่หน้างาน หมู่บ้านชวนชื่นโมดัสแจ้งวัฒนะหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องการต่อเติมนะครับสำหรับบ้านนะครับที่เป็นทาวน์โฮมนะครับก็ว่าจะเป็นทาวน์โฮมหลังกลางนะครับหรือว่าหลังมุมนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาพูดในส่วนของหลังกลางกันนะครับเพราะว่าหลังมุมเนี่ยยังไงเนี่ยอุปสรรคเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหลังกลางเนี่ยจะมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นว่าการวางของไว้ที่หน้างานนะครับหรือว่ามีอุปสรรคหน้างานอะไรต่างๆนะครับอย่างเช่นเลยนะครับอันแรกเลยนะครับอันดับแรกนะครับ อุปสรรคหน้างานของต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของของทางลูกบ้านนะครับหรือว่าเป็นของของทางเรานะครับของทางลูกบ้านนะครับอย่างเช่นเลยนะครับทางคุณลูกค้าเนี่ยได้เก็บนะครับตัวโครงสร้างไว้นะครับอย่างเช่นว่าตัวสแตนเลสนะครับโครงสร้างสแตนเลสของต่างๆชั้นวางต่างๆนะครับซึ่งในส่วนนี้เป็นอุปสรรคนะครับอุปสรรคหมายถึงอะไรนะครับอย่างเช่นว่าในการวางของต่างๆของเรานะครับจะไปชนกับทางของลูกบ้านนะครับหรือทางของลูกค้าของเรานั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับอาจจะทำให้นะครับเกิดความเสียหายหรืออาจทำให้สิ่งของหายได้นะครับก็คืออาจจะโดนขโมยหรือว่าอาจจะไม่ได้โดนขโมยหรืออาจจะหายไปเลยแบบอาจจะแบบว่าช่างเนี่ยเก็บของแบบว่าของที่มันแบบว่าเป็นขยะอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเผลอไปเก็บหรืออาจจะแบบว่าไปทิ้งได้อะไรประมาณนี้นะครับอยากให้นะครับเคลียร์ของหน้างานให้กับทางเราด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอุปสรรคนะครับก็คืออย่างวางของไว้หน้างานนะครับบางโครงการนะครับไม่อนุญาตให้เราเนี่ยวางเลยออกมาหน้าบ้านได้ก็คือหมายถึงว่าเลยออกมาประตูรั้วได้แต่ว่าเนี้ย ทางโครงการเนี่ยอาจจะอะลุ่มอล่วยให้เราได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโครงการใหม่ๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะไม่สามารถนำสิ่งของอุปกรณ์วัสดุต่างๆเนี่ยมาไว้ที่หน้าบ้านได้นะครับ อันนี้ต้องแจ้งไว้กับทางลูกค้าก่อนเลยนะครับ ให้ clearing ให้กับทางเราด้วยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเกิดการเสียหายแน่นอน หรือ เกิดสิ่งของเนี่ยหายแน่นอนนะครับ อุปสรรคต่อมานะครับคือการ protect หน้างานนะครับ ก็คือสำหรับทาวน์โฮมหลังกลางเนี่ยเราต้องเข้าออกเนี่ยชั้นหนึ่งของทางบ้านลูกค้าเนี่ยบ่อยนะครับหรือทุกวันเลยทุกเวลาเลยนะครับจะไม่เหมือนกับหลังมุมนะครับหรือว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะครับมันมีพื้นที่ข้างบ้าน เราสามารถเดินข้างบ้านได้ แต่ว่าสำหรับทาวน์โฮมหลังกลางเนี่ยเราต้องเดินไปกลางบ้านเลยนะครับซึ่งอันดับแรกเลยเราต้อง protect หน้างานให้กับทางคุณลูกค้าเลยนะครับอันดับแรกเลยครับพื้นนะครับกระเบื้องเนี่ยเราใช้เป็น blue sheet นะครับก็คือเป็นผ้าใบสีฟ้านะครับคลุมพื้นไว้ และอย่างที่2นะครับคือสิ่งของต่างๆนะครับที่ทางคุณลูกค้าเนี่ยได้เอามาวางไว้อยู่แล้วนะครับซึ่ง จะไม่เหมือนบ้านมือหนึ่งถ้าเป็นบ้านมือหนึ่งเนี่ยคือเรา protect ได้ง่ายเลยก็คือ protect พื้นกับผนัง แต่ว่าในส่วนนี้คือถ้ามีเป็นบ้านแบบว่าทางคุณลูกค้าเนี่ยได้เข้าอยู่มาแล้วเนี่ยคือเราต้อง protect ของให้กับทางคุณลูกค้าด้วย เราก็ protect เนี่ยก็คือถุงนะครับก็คือเป็นถุงพลาสติกใสๆเนี่ยก็คือ protect ของให้กับทางคุณลูกค้านะครับในส่วนนี้ผมจะไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างในให้ดูนะครับเพราะว่าอาจจะมีแบบว่ารูปภาพของทางคุณลูกค้า หรือสิ่งของอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ผมจะไม่เข้าไปถ่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคล หรือว่าสิ่งของต่างๆ ที่ไม่ใช่ของเรานะครับ แล้วก็อย่างที่3นะครับอุปสรรคนะครับก็คือการลงเสาเข็มนะครับ การลงเสาเข็มของสำหรับทาวน์โฮมเนี่ยคือ 1 เลยเครื่องตอกนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเราตอกเข็มไมโครไพล์เนี่ยเราเนี่ยต้องลากเครื่องตอกเข้าไปนะครับ แล้วถ้าเป็นบ้านที่ไม่ใช่เป็นประตูสไลด์เนี่ยคือเราเนี่ยต้องกรีดผนัง อย่างเช่นว่าถ้าเป็นประตูบานผลักบาน PVC นะครับ เราเนี่ยต้องกรีดผนังเพื่อขยายเนี่ยให้รถเครื่องตอกเนี่ยสามารถเข็นเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นประตูสไลด์แบบนี้คือหายห่วงเลยว่าจะเข้าไม่ได้นะครับ เข้าได้แน่นอนนะครับ แล้วเราก็ protect ตัวรางประตูไว้นะครับ ไม่ให้ตัวรางประตูเนี่ยมันเกิดความเสียหายนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็น PVC นะครับ ถ้าเป็นบ้านแบบว่าสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าสมัยใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบานสไลด์แล้วนะครับ ซึ่งสามารถนำเครื่องตอกเข้าได้นะครับ แล้วก็เครื่องตอกสมัยใหม่เนี่ยก็จะมีเครื่องตอกแบบว่าเครื่องเล็กๆนะครับ จะไม่ได้เครื่องใหญ่ๆนะครับ สามารถนำเครื่องตอกเข้าได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนนี้นะครับต้องให้ทางวิศวะนะครับเข้ามาสำรวจหน้างานก่อนนะครับ ว่าสามารถตอกเสาเข็มไมโครไพล์ได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าบางโครงการเนี่ยก็ไม่สามารถตอกได้นะครับ เพราะว่าเป็นกฎของเขานะครับ หรือว่าบางโครงการเนี่ยก็สามารถตอกเสาเข็มได้แต่ไม่ใช่ไมโครไพล์นะครับ ก็ต้องตอกเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมแทนนะครับ หรือว่าบางโครงการเนี่ยเขาก็มีฐานรากไว้ให้อยู่แล้ว อันนี้สบายเลยนะครับ เราไม่ต้องเสี่ยงงบประมาณในส่วนของงานฐานรากนะครับ ก็สามารถก่อผนังขึ้นมาได้เลยนะครับ สร้างเป็นห้องได้เลยครับ ในส่วนนี้นะครับสำหรับอุปสรรคนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้า ช่างคนไหนนะครับมีอุปสรรคอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เราก็จะเก็บไว้พิจารณาแล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขในหน้างานต่อๆไปนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะต่อเติมบ้านกับทางเรา ก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ 0881044888 หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ